สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาหลักสิบล่างครับมาคำนวณให้ท่านได้รับชมกันอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีอยู่ครับ เขาก็เข้ามาตลอดถ้าไม่ตัวหนึ่งก็2ตัวแต่ว่าอยู่หลักสิบล่างตลอดครับ ก็7งวดครับ งวดที่ผ่านมาก็งวดที่7ก็ให้125เลขก็ออกไป51เลขออกคู่อีกแล้วครับ งวดก่อนก็125ตัวเลขเหมือนกัน ก็ออก21งวดนี้ตัวเลขตัวเดิมก็ออกไปที่51อีก หลักสิบล่างเป็นเลข5ใครที่ขอมา คลิปนี้คำนวณให้ครับ สำหรับหลักสิบล่าง หลักสิบล่าง เราจะใช้ตัวเลขตัวนี้ครับ3ตัวหน้าของรางวัลที่1 7 3 0แล้วก็หลักหน่วยล่างคือ1นี่ครับ7 3 0หลักหน่วยล่าง1แล้วก็เลขท้าย3ตัวครั้งที่2หลักหน่วยคือเลข7บวกคงที่เลข5ครับ เราก็จะใช้730 7บวก3บวก0บวก1แล้วก็บวก7แล้วก็บวก5มานับแต้มครับ10 17 18 18บวก5ก็เป็น23ได้3ได้4แล้วก็เลข7ครับ วันนี้ นี่ครับ10 17 18 18บวก5ก็เป็น23ก็งวดนี้หลักสิบล่างมี3มี4มี7ครับ นี่ครับหลักสิบล่าง ได้3 4 7ถ้าไม่มาคู่ก็จะมาตัวเดียวครับ ถ้าเลขยังเข้าอยู่ ถ้าเลขยังเดินหน้าเข้าอยู่ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่8งวดที่7ก็เข้าไปที่51เดี๋ยวมาคำนวณอีกสูตรหนึ่งครับ มาดูว่า สูตรนี้จะมีเลขหลักสิบมี3มี4มี7ไหมก็คือสูตรนี้ครับ สูตรนี้ก็ เข้ามาตลอดครับ งวดที่แล้วก็ให้ตรงๆไป ออกข้างล่าง51สำหรับสูตรนี้ สูตรนี้นี่ผมไม่ได้การันตีว่ามันจะอยู่บนหรือล่าง ตัวเลขเข้ามาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เนี่ยครับ เริ่มต้นจากสูตรแรกก่อนก็32มาข้างล่าง38ก็มาล่าง งวดถัดมาออกข้างบนนะครับ43ออกข้างบน แล้วก็งวดถัดมาออกข้างล่างอีก ข้างบนถูกจะมางวดเดียวเองครับ แล้วงวดถัดมาอีก นี่งวดที่5ออกไป51เท่ากับว่า4งวดมาล่าง งวดเดียวขึ้นมาข้างบนงวดเดียว4งวดมาข้างล่างหมด มาโดนเข้าว่าสูตรนี้ผมคำนวณแบบไหน ถ้าท่านอยากคำนวณตามท่านก็ต้องไปซื้อใบตรวจแบบนี้มาครับ สูตรนี้ ผมจะใช้เลข ตัวนี้ครับ เลขหน้า3ตัวคือ699ครับ จะเป็น699แล้วก็ตามด้วยเลขไอ้นี่ครับ6พฤศจิกาเดี๋ยว699กับ13 นี่ครับสูตรนี้ ใช้เลขท้าย3ตัวครั้งที่1ครับ งวดที่แล้วมัน881เลขท้าย3ตัวครั้งที่1เราบวกกันก็จะได้69แล้วก็มารวมกับ2ตัวบนก็คือ9นี่ครับ699ครับเห็นไหม699แล้วก็ ตัวข้างหลัง193 193ก็จะใช้เลข หน้า3ตัวครั้งที่1ครับบวกกัน290ก็จะบวกกันก็จะได้19แล้วก็บวกเลขท้าย2ตัวก็คือ2บวก1ได้3เท่ากับว่าได้193นี่ครับ งวดนี้ก็ บวกแบบนี้ครับ0 3 9นี่ครับ เลขท้าย3ตัวครั้งที่1ก่อน เอาบวกรวมกันครับ3 7 6เนี่ยอันนี้ก็จะได้0 3แล้วก็2ตัวนี้ก็จะได้บวกกันแล้วก็จะได้เลข9เท่ากับว่าได้0 3 9แล้วก็เลขหน้า3ตัวครั้งที่1ครับ4 4 6ก็จะได้80บวกกันแล้วจะได้80แล้วก็มารวมกับตัวนี้ก็จะได้6 5บวก1 8 0แล้วก็6ครับ นี่ครับ0 3 9 8 0 6ทีนี้ท่านก็ร้อยมาลัยลงมาครับ เอาเลข3ตัวเนี่ยบวกกันครับ นี่ครับ3ตัวหน้าก่อน0 3 9เนี่ยตัวนี้ก็จะได้3ได้2ตรงนี้ก็จะได้8ได้6นี่ครับ ทีนี้เราก็บวกรวมกันเลยทีนี้ ตรงนี้จะได้5ได้0ได้4ได้5ได้4ได้9เราได้เลข9แล้วเราเอาเลข9เดินหน้าครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็0ครับ นี่ครับ สูตรนี้มันจะ ทำแบบนี้ครับ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เวลาเราเล่นเกมมันจะเป็นแบบนี้ คือสูตรนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ก็จับคู่ครับ เราก็เริ่มจากเนี่ยครับ28 28แล้วก็38 08นี่ครับ เห็นไหมครับงวดนี้มันจะได้40 50 20เราก็เริ่มจาก28 38 08แล้วก็ตามด้วย98อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น29 39แล้วก็09นี่ครับ สำหรับสูตรนี้ งวดประจำวันที่16/1/68มาดูกันว่าหลักสิบล่างที่เราคำนวณไปเมื่อกี้ มีเลขอะไรครับเพราะสูตรนี้มาได้ทั้งบนล่างครับ งวดที่แล้วก็เข้าไปที่51ตรงๆเลย ส่วนมากจะมาตรงๆครับที่ผมจับคู่ไว้ให้ ไม่ต้องกลับเลขครับแต่ว่ามันจะมีหลายคู่หน่อยแค่นั้นเอง เราก็จะได้3 4 7หลักสิบล่างในนี้มีอะไรครับ มีเลข3ครับ เนี่ยครับ ในนี้มีเลข3ก็จะมีแค่38กับ39แค่นี้ครับ เพราะว่างวดที่แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาข้างล่างครับไม่งั้นผมก็จะได้ลดออกมาเพราะว่า มันได้51แล้วหลักสิบล่างงวดที่แล้วมี1 2 5เท่ากับว่า มี5กับ2กับ1มีเลขอยู่5ชุด ถ้าเราตัด40กับ41ออกไปเงี้ย วันนี้ ได้แค่3 4 7เท่ากับว่ามีเลข3สูตรนี้ มันมาได้ทั้งบนล่างนะครับ4งวดมาล่างงวดเดียวมาบนเนี่ยงวดนี้ก็มาข้างล่างอีก ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับสูตรนี้ กับ10ล่างเนี่ยครับ3 4 7หลัก10ล่าง ตรงนี้ก็มาได้ทั้งบนล่างครับ ก็ ให้ท่านไปดูไอ้สูตร ชนเด่น4สูตรด้วยครับ เพราะว่าสูตรชนเด่น4สูตรได้เลข6กับเลข0เท่ากับว่า ตรงนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับงวดนี้ ก็คลิปนี้ก็เอาสูตร หลักสิบล่างมาฝากกับชุด2ตัวบนล่างมาให้ท่านได้รับชมกันอีกสูตรหนึ่งครับ จะได้ไปเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ